สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้ตีจะพาทุกคนมากินนะคะ ตำก๋วยจั๊บนะคะเส้นมันเหมือนคล้ายๆกับเส้น ขนมจีนนะคะ แต่นี่มันเป็นก๋วยจั๊บนะคะ เป็นเส้นก๋วยจั๊บนะคะ แต่เป็นเส้นเล็กไม่ใช่เส้นใหญ่นะคะ เป็นเส้นเล็กนะคะ ก็มีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นก็ลวกเอานะคะ ตำวันนี้ก็เผ็ดๆจัดจ้านเหมือนเดิมนะคะ เผ็ดๆจัดจ้านเหมือนเดิมนะคะ กินเย็นแซ่บแสบท้องเหมือนเดิมนะคะ ก็ผักพริกอะไรก็มีหอมนะคะ หอม บัวแล้วก็ผักกาดหินแล้วก็ผักสลัดหรือผักกาดย่อนะคะ แตงกวาแล้วก็ หมากถั่วพูนะคะหมากถั่วพูนะคะวันนี้จะพาทุกคนมากินนี่นะคะ ตำก๋วยจั๊บนะคะตำก๋วยจั๊บโรย ล้อมรอบด้วย หมาก ลูกชิ้นนะคะโอ้ลืมอย่างหนึ่งไปนะคะ ลืมอย่างหนึ่งไปคือ ไก่กรอบนะคะ ไก่กรอบค่ะ นะคะ โรยด้วยไก่กรอบนะคะ <laughs> เริ่มไก่กรอบค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะนี่ค่ะ ใส่ไก่กรอบด้วยนะคะ ของแซ่บเลยนะคะ ลืมไม่ได้นะคะ ไก่กรอบนะคะ หนังไก่กรอบนะคะ ทอดเองนะคะ ไม่ใช่ตีทอดหรอกนะคะ แต่ว่าเป็นพี่กบอ้วนเขาทอดนะคะ นะคะ เสียงยำดำกรอบๆเลยนะคะ นะคะ ฟังเสียงยำเอานะคะ ก็มากินด้วยกันเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่พูดยาวเลยนะคะ หิวข้าวเลยนะคะ ตอนนี้เกือบจะ3 ทุ่มแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ก็มากินด้วยกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ไก่กรอบนะคะเนี่ย กรอบสมชื่อเลยค่ะ <laughs> มันก็เป็น เส้นเล็กนะคะ ไม่ใช่เส้นเล็กนะคะ ก็เป็น ก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บแต่ว่ามันเป็นเส้นเส้นเล็กๆนะคะ คล้ายๆเหมือนขนมจีนนะคะ แต่นี่เป็นก๋วยจั๊บนะคะ ทุกคนนะคะนะคะ ขอใช้มือเหมือนเดิมนะคะ ขนาดเด่นการใช้มือค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่เป็นลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเนื้อ หอมก็เลย หอมบัวค่ะ นะคะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันเป็นมะเขือเทศนะคะ ผักสลัด กินผักเยอะๆนะคะ ถั่วพู มันเป็นลูกชิ้น ไก่กรอบ ฟังเสียงยำ มากินด้วยกันนะคะพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตีนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ ทำคลิปต่อไป ลูกชิ้น ก๋วยจั๊บก็ตำได้นะคะทุกคน อร่อยด้วยนะคะคล้ายๆเหมือนขนมเส้น แต่เส้นของก๋วยจั๊บมันจะเหนียวกว่าขนมเส้นนะคะ แตงกวา ไก่กรอบ ไก่กรอบกรอบสมชื่อจริงๆนะคะ กรอบกรอบกรอบเลยค่ะ <laughs> มาค่ะมากินด้วยกันค่ะทุกคนค่ะ กินคนเดียวกับแซ่บคนเดียวนะคะ <laughs> เผ็ดนะคะ สุดยอดด้วยค่ะ ผักด้วย กินผักเยอะๆนะคะ วิตามินสูงค่ะ กับข้าวฝีมือพี่กบอ้วนไม่เคยตก กินกับข้าวที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ากับข้าว ฝีมือแฟนนะคะ พูดถูกไหมคะทุกคน <laughs> กินกับข้าวที่ไหนก็ไม่สู้กับข้าวฝีมือแฟนตัวเองกิน แซ่บทุกวันอร่อยทุกวันเลยนะคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศแล้วผิวสวยนะคะ ถ้ากินได้ดีที่สุดเลยค่ะ พูดถึงมะเขือเทศแต่ก่อนทำยำกินเลยนะคะ ชอบกินมะเขือเทศมากๆค่ะ ยำมะเขือเทศอร่อยนะคะ กินไก่กรอบ <laughs> อันนี้ถั่วพู แตงกวา เส้นเหนียวนุ่มได้ใจเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ใครไม่เคยตำกินก็เลยลองทำกินนะคะ ก๋วยจั๊บแต่เดี๋ยวซื้อไปเอาตัวมันเส้นเล็กนะคะ เอาเส้นใหญ่มันอาจจะไม่เหนียวสักเท่าไหร่นะคะแต่เส้นเล็กนี่หมูสุดยอดนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ไก่กรอบ คลิปนี้ตีขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ